สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการสุขกายสบายใจในช่วงของหมอใกล้บ้านค่ะ คุณผู้ชมที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน หรือว่าท่านที่มีผู้ใกล้ชิดป่วยเป็นเบาหวานนั้น คงจะทราบดีนะคะว่าการดูแลรักษาร่างกายของผู้ที่เป็นเบาหวาน จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ดิฉันมีข่าวดีจากวงการแพทย์เกี่ยวกับการรักษาแผลเบาหวานมาฝากกันค่ะ คุณผู้ชมท่านใดที่ป่วยเป็นเบาหวาน หรือว่ามีผู้ใกล้ชิดเป็นเบาหวานลองมาฟังทางนี้เลยค่ะ
โรคเบาหวานก็คือโรคความผิดปกติของการเผาผลาญนะคะคาร์โบไฮเดรตและไขมันนะคะ ทำให้คนไข้เนี่ยมีน้ำตาลสูงในเลือดนะคะเนื่องจากว่าขาดอินซูลิน อินซูลินเนี่ยทำหน้าที่ นำน้ำตาลเนี่ยเข้าไปในเซลล์นะคะเพื่อไปใช้เป็นพลังงานนะเมื่อขาดอินซูลินเนี่ยก็ไม่สามารถจะนำน้ำตาลไปใช้ได้นะคะชนิดของเบาหวานเนี่ยเราก็แบ่งเป็น2ชนิดนะคะ ก็คือชนิดที่1นะคะมักจะพบในคนอายุน้อยนะคะน้อยกว่า30นะรูปร่างผอมนะคะก็คือเป็นชนิดที่ขาดอินซูลินขาดอินซูลินจากอะไรอันที่1เนี่ยอาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์นะคะมีความผิดปกติของจีนบางตัวนะคะที่ควบคุมการสร้างอินซูลินนะไม่สร้างหรือเกิดจากตับอ่อนอักเสบโดยการติดเชื้อนะคะเช่นเป็นคางทูมตั้งแต่เล็กแล้วก็ติดเชื้ออันนั้นมีผลถึงตับอ่อนนะคะทำให้ไม่สามารถผลิตอินซูลินได้นะคะนี่คือเป็นชนิดที่1การรักษาก็คือต้องฉีดอินซูลินเท่านั้นทานยาไม่ได้ผล ชนิดที่2ก็คือเป็นชนิดที่อาจจะสร้างอินซูลินได้แต่น้อยกว่าปกติไม่พอในการใช้อาจจะรับประทานเยอะจนอินซูลินไม่สามารถจะนำน้ำตาลที่เยอะมากๆนั้นไปใช้ได้ หรือผลิตได้มากแต่เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน นะคะก็คืออินซูลิน ไม่ทำงานนั่นเองมีอินซูลินแต่ไม่สามารถจะนำไปใช้ได้นะคะ ชนิดที่4นะคะชนิดที่3ก็คือพบในคนไข้ที่ตั้งครรภ์นะคะบางคนก็เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์เนื่องจากว่ามีฮอร์โมนบางอย่างเพิ่มในขณะที่เราตั้งครรภ์ทำให้เป็นเบาหวานพอคลอดบุตรแล้วเบาหวานก็หายแต่ ประเภทนี้เนี่ยพบว่าเมื่อติดตามต่อไปเนี่ยพบว่าอีก 5-10 ปีก็จะเป็นเบาหวานเหมือนกันนะคะ ค่ะส่วนประเภทที่4เนี่ยก็เกิดจาก การรับประทานยาบางอย่างเช่นยาสเตียรอยด์นะคะก็จะทำให้เป็นเบาหวานได้ยากันชักทำให้น้ำตาลขึ้นได้ หรือเกิด พร้อมกับเป็นโรคอื่นร่วมด้วยนะคะเช่น เป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษก็จะพบว่ามีภาวะน้ำตาลสูงได้แต่เมื่อเรารักษาภาวะไทรอยด์เป็นพิษแล้วน้ำตาลก็ลดลงถามว่าการรักษาเบาหวานมีอะไรได้บ้างนะคะสองอย่างที่ทำได้เลยก็คือควบคุมอาหารกับออกกำลังกาย นะคะอันนี้เนี่ยถ้าเราออกกำลังกายที่ถูกต้องนะคะคือให้ชีพจรเนี่ยเต้นเร็ว120ครั้งต่อนาทีต่อเนื่องเป็นเวลา45นาทีสามารถที่จะลดน้ำตาลได้ถึง 30% นะคะในคนไข้ที่เริ่มเป็นเบาหวานใหม่ๆนะคะ ถ้าไม่ใช่ชนิดที่1นะคะก็สามารถที่จะออกกำลังกาย แล้วก็ควบคุมเบาหวานนะคะไม่ทานอาหารที่มีรสหวานจัดนะคะไม่ทานมากเกินไปก็สามารถที่จะ หยุดยั้งหรือยับยั้ง โรคเบาหวานให้ชะลออยู่อย่างนั้นได้นะคะเป็นเวลาหลายๆปีตราบใดที่ยังปฏิบัติตัวดีแบบนี้อยู่นะคะแต่ถ้าเผลอไผลไปเมื่อไหร่น้ำตาลก็จะขึ้นทันทีก็ถึงเวลาที่ต้องรับประทานยาเข้ามาช่วยนะคะ รับประทานยาไปสักพักหนึ่งก็อาจจะมีภาวะดื้อยาก็ต้องฉีดอินซูลินนะทั้งประเภทที่1และประเภทที่2เช่นกันนะส่วนประเภทที่3ที่4นั้นเราก็ต้องรักษาที่ต้นเหตุ นะถ้าเป็นจากโรค อื่นก็ต้อง รักษาเช่นเป็นไทรอยด์เป็นพิษเราก็รักษาไทรอยด์เป็นพิษซะเบาหวานก็หายนะคะถ้าเป็นเกิดจากการรับประทานยาสเตียรอยด์ถ้ายังจำเป็นต้องใช้ยานั้นอยู่นะคะ เราก็ต้องทานยาเบาหวานควบคู่ไปด้วยเท่านั้นเอง ปัจจุบันนี้เนี่ย Stem cell ถามว่า Stem cell มีบทบาทในการรักษาเบาหวานอย่างไรนะคะก็มีงานวิจัย ตัว Stem cell เองเนี่ยสามารถที่จะทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยลดลงได้นะคะถ้าเราฉีดเข้าไปในหลอดเลือดที่ไปเลี้ยง ตับอ่อนนะคะก็คือเราทำการปลูกถ่ายเซลล์เข้าไปที่ตับอ่อนนั่นเองพบว่าสามารถที่จะลดยาลงได้นะคะ มีบางรายนะคะหยุดยาได้เลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังเป็นงานวิจัยอยู่ว่า จะหยุดไปได้นานแค่ไหนจะกลับมาเป็นอีกไหมนะคะแล้วเซลล์ที่เราปลูกถ่ายไว้นะ่ะ จะรอดอยู่นานหรือเปล่านะคะ ซึ่งเราจะต้องติดตามดูกันต่อไป แต่ที่เรานำ Stem cell มาใช้เกี่ยวกับโรคเบาหวานอีกโรคนึงคือในการรักษาแผลเบาหวาน ซึ่งตอนนี้เนี่ยทำกันไปหลายแห่งแล้วทั้งในประเทศไทยเองแล้วก็ที่ต่างประเทศโดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นก็มีรายงานออกมาเรื่อยๆนะคะมีรายงานที่รักษาคนไข้ที่เป็นเบาหวานมีเส้นเลือดตีบแล้วก็มีไตวาย แล้วก็มีแผลที่เท้านะคะ ก็ได้ผลดีถึง 73% นะคะส่วนของเราเองเนี่ยเราก็ได้ใช้ตอนนี้ก็เป็นคนไข้รายที่6นะคะทุกรายก็ ที่หายไปแล้วก็3รายที่อยู่ในขั้นตอนการรักษาอยู่เนี่ย แล้วก็มี การพัฒนาในทางที่ดีขึ้นของแผลเนี่ยอีก2รายนะคะ
ค่ะก็ได้ทราบถึงประโยชน์ของการนำ Stem cell มารักษาแผลเบาหวานกันแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นความหวังที่ดีของผู้ป่วยที่จะรักษาแผลเบาหวานได้ดียิ่งขึ้นค่ะตอนนี้นะคะการใช้ Stem cell ในการรักษาโรคนั้นก็ได้ถูกนำมาวิจัยศึกษากันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวค่ะเพื่อที่จะได้มีประสิทธิภาพในการรักษาที่สูงที่สุดและเกิดผลกระทบในการรักษาในด้านลบที่น้อยที่สุดค่ะ ส่วนความคืบหน้าในการรักษาด้วย Stem cell นั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป ทางรายการสุขกายสบายใจในช่วงของหมอใกล้บ้าน จะนำมาอัปเดตให้ฟังกันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Body and Mind Body and Mind สุขกายสบายใจ Body and Mind สุขกายสบายใจ